คุณผู้ชมครับ เปิดตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ All New Isuzu MU-X โฉมใหม่มาพร้อมกับ เจ็ด รุ่นย่อยให้เราเลือกนะครับ ขุมพลังทาง Isuzu ก็ใช้ขุมพลังตัวเดียวกับที่ใช้อยู่ในตัว D-Max นั่นเองนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ Blue Power นะครับ ตัวนี้ก็ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็อีกและอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะครับ รายละเอียดเรื่องราคาทั้ง เจ็ด รุ่นย่อยก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับ จุดเด่นๆนอกเหนือจากรูปร่างหน้าตาที่มีการเปลี่ยนไปทั้งภายนอกภายในนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะสร้างความกังวลใจกับคู่แข่งในท้องตลาดก็คือเรื่องออปชันที่ทาง Isuzu เขาจัดมาเต็มจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันในเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่ แล้วก็ออปชันเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ที่เรียกได้ว่าใส่กันเข้ามาเต็มทุกเม็ดเลยนะครับ ก็น่าจะสร้างความกังวลใจให้กับเจ้าตลาดแล้วก็คู่แข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner หรือทาง Mitsubishi Pajero นะครับ ที่ขับขี่กันอยู่ ก็คงต้องมารอดูนะครับว่าตลาดจะเดือดขนาดไหน ตอนนี้ก็ขอเชิญคุณผู้ชมไปรับชมข้อมูลเต็มๆทั้งภายนอกภายในแล้วก็ออปชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบาย แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับ จากข้อมูลจากข้อมูลของทาง Isuzu ได้เลยครับ
ต้น ทุกรายละเอียดคือเอกลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบด้วยการผสมผสานวัสดุพรีเมียมที่หลากหลาย รวมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แสดงถึงอีกระดับแห่งความหรูหรา ด้านหน้าบ่งบอกความล้ำสมัย โดดเด่นด้วยดีไซน์ Aero Signature พร้อมไฟหน้า Bi แอล อี ดี สอดรับกับเส้นสาย Speed Line ด้านข้าง อันเป็นเอกลักษณ์ ทอดยาวสู่ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Winglet Signature ไล่ระดับเป็นมิติชัดเจนทุกสายตา ล้ออลลอยขนาดใหญ่ Dynamic Design โดดเด่นในทุกการขับเคลื่อน และนี่คือดีไซน์ระดับ Masterpiece ที่ All New Isuzu mu-X พร้อมบ่งบอกถึงแบบฉบับใหม่ของความสำเร็จ ประทับใจตั้งแต่แรกเห็น หรูหรา ประณีตในทุกรายละเอียด คือความรู้สึกที่สัมผัสได้จาก All New Isuzu mu-X ด้วยคอนเซปต์การออกแบบ Fine Rich and Impressive Craftsmanship ถ่ายทอดคุณค่าแห่งยนตรกรรม ด้วยแรงบันดาลใจจากงานดีไซน์ที่พิถีพิถัน บ่งบอกรสนิยม ทรงคุณค่าแบบฉบับเครื่องประดับระดับ Masterpiece มอบประสบการณ์สุนทรียะแห่งความสำเร็จ ทุกครั้งที่ได้มองเห็นและสัมผัส จะรับรู้ได้ถึงความภาคภูมิ All New Isuzu MU-X กว้างขวาง ล้ำสมัย สะดวกสบายด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน เบาะนั่งเทคโนโลยี Cool Max ช่วยลดการสะสมความร้อนที่สุดแห่งดีไซน์ โอบกระชับรับทุกสัดส่วน พร้อมระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า พิถีพิถันด้วยการเดินเส้นด้ายแบบเครื่องหนังชั้นหรู เบาะที่นั่งทั้งสามแถว กว้างขวาง นั่งสบาย ปรับพับเบาะได้เรียบสนิท ทุกฟังก์ชันเป็นหนึ่งเดียวกับดีไซน์ ด้วยวิธีการออกแบบ Integrated Cockpit พวงมาลัย Multifunction จับกระชับพร้อม Paddle Shift ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เต็มอารมณ์สปอร์ต เพียงปลายนิ้วสัมผัส คอนโซลกลาง ดีไซน์ต่อเนื่องจากคอนโซลหน้า พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและฟังก์ชัน Auto Brake Hold เรียบหรูล้ำสมัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อม High Efficiency Air Filter กรองฝุ่นได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบความบันเทิง Isuzu Ultimate Entertainment พร้อม Infotainment Display ขนาดใหญ่สุดถึง เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และระบบเสียง High Definition แปด ลำโพง สุนทรียะอารมณ์ใหม่แห่งการเดินทาง สะดวกสบายยิ่งกว่า เชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ได้ไม่สะดุดด้วย Charging Stations ที่มาพร้อม ยู เอส บี Fast Charger ช่องต่อ เอ ซี Power Socket สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และช่องต่อ ดี ซี สิบสอง โวลต์ Socket Multipurpose Storage ช่องเก็บอเนกประสงค์หลากหลายตำแหน่ง พร้อมจุดวางแก้วและเครื่องดื่ม สิบสอง จุด สะดวกสบายระดับ top class กับ Power Tailgate ระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้า ปลอดภัยด้วยระบบ Jam Protection พร้อมเทคโนโลยีความสะดวกสบายครบครัน All New Isuzu MU-X เดินทางไปกับนิยามใหม่แห่งความหรูหรา ที่ผสมผสานความสะดวกสบาย เคียงคู่เอกลักษณ์แห่งดีไซน์ที่น่าลุ่มหลง อีกขั้นแห่งความมั่นใจ Isuzu Matrix Safety Intelligence ที่เน้นพัฒนาระบบเพื่อความปลอดภัยทุกระบบให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมล้ำหน้ากับเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ด้วยนวัตกรรมกล้องหน้าคู่อัจฉริยะใหม่ ทรี ดี Imaging Stereo Camera แม่นยำกว่ากล้องเดี่ยวแบบ Mono Camera ตรวจจับวัตถุด้านหน้าแบบ Real Time ด้วยมิติที่ชัดเจนยิ่งกว่า พร้อมเรดาร์ สอง จุดและเซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคัน ให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ระบบ Manual Speed Limiter ให้ผู้ขับขี่ตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดของรถได้ด้วยตัวเอง ระบบ Full Speed Range Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วเพื่อรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go หยุดรถและออกตัวตามรถคันหน้าอัตโนมัติ ระบบ Lane Departure Warning แจ้งเตือนทันทีเมื่อรถวิ่งออกนอกเลน ระบบ Blind Spot Monitoring แจ้งเตือนเมื่อมีรถในบริเวณจุดอับสายตา ระบบ Automatic High Beam ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ เปิดเมื่อถนนว่าง และปิดเมื่อมีรถอยู่ด้านหน้าหรือวิ่งสวนมา ระบบ Forward Collision Warning แจ้งเตือนเมื่อมีรถหรือวัตถุด้านหน้ารถในระยะที่อาจเกิดการชน ทำงานร่วมกับระบบ Autonomous Emergency Braking โดยจะทำการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อผู้ขับขี่ไม่ได้เหยียบเบรก เมื่อถึงระยะที่จะก่อให้เกิดการชน ระบบ Pedal Misapplication Mitigation ตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันที เมื่อเผลอเหยียบคันเร่งขณะที่มีสิ่งกีดขวางหน้ารถ ระบบ Rear Cross Traffic Alert แจ้งเตือนทันทีเมื่อมีรถหรือวัตถุตัดผ่านด้านหลังขณะถอยรถ ระบบ Multi Collision Brake ช่วยหยุดรถโดยอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุต่อเนื่อง Parking Aid System ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องสะดวกมั่นใจยิ่งขึ้น Isuzu Matrix Safety Intelligence ยังมาพร้อมระบบเพื่อความปลอดภัยมาตรฐานครบครัน จากชื่อเสียงแห่งสมรรถนะที่มอบความสนุกเร้าใจในการขับขี่ พร้อมความนุ่มนั่งสบายของ All New Isuzu mu-X สู่ดุลยภาพใหม่ที่พร้อมเปลี่ยนทุกความคิดของยนตรกรรมอเนกประสงค์ All New Isuzu mu-X มาพร้อมการออกแบบโครงสร้างแพลตฟอร์มด้วยแนวคิด Isuzu Symmetric Mobility มั่นคง นุ่มนวล ปลอดภัย ช่วงล่างคอยล์สปริงพร้อมโช้คอัพแก๊สทั้ง สี่ ล้อ ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น Double Wishbone ออกแบบจุดยึดปีกนกด้านบนใหม่ และเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ ช่วงล่างด้านหลังแบบ five Link Suspension อันเลื่องชื่อที่พัฒนาไปอีกขั้น ออกแบบจุดยึดคานใหม่ และเหล็กกันโคลงให้ยาวขึ้น มอบสมดุลยภาพแห่งความนุ่มสบายและการยึดเกาะเต็มประสิทธิภาพ เพราะความเร้าใจคือพลังที่ขับเคลื่อนชีวิต All New Isuzu mu-X มาพร้อมขุมพลังขั้นสุดด้วย ดี เอ็น เอ สมบูรณ์แบบของ Isuzu เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power เกินคำจำกัดความของสมรรถนะ แรงบิดสูงทุกย่านความเร็ว เร้าใจตั้งแต่แรกสัมผัส และเครื่องยนต์พัฒนาล้ำหน้าล่าสุด หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู ออกตัวแรง ตอบสนองทันใจ พร้อมการประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม เกียร์ หก สปีด เปลี่ยนเกียร์ราบรื่น รวดเร็ว ถ่ายทอดความแรงต่อเนื่องทุกช่วงความเร็ว ให้สมรรถนะการขับขี่เต็มอารมณ์สปอร์ต Rough Terrain Mode เพิ่มสมรรถนะการขับขี่สำหรับการขับเคลื่อนบนทางวิบาก เสริมแรงยึดเกาะและแรงตะกุยของล้อกับพื้นได้ดีขึ้น ลุยได้สนุกยิ่งขึ้น All New Isuzu mu-X ดุลยภาพพร้อมขุมพลังใหม่แห่งการขับขี่ ที่พร้อมให้คุณขับเคลื่อนได้อย่างใจปรารถนา All New Isuzu MU-X พร้อมแล้วที่จะสร้างนิยามใหม่แห่งการใช้ชีวิตที่เหนือกว่า ปลุกเร้าทุกสัมผัสแห่งความหรูหราโฉบเฉี่ยว และล้ำสมัย เอกลักษณ์ที่ไม่คิดจะตามใคร เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu MU-X. Originality redefined.
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้